ค่ะ วันนี้ที่เรียนไปนะคะก็คือการคูณจำนวนมากกว่าสองหลักกับจำนวนที่มากกว่าสองหลัก นักเรียนผ่านการคูณไปแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้ครูทบทวนก่อน เก้าร้อยสิบแปด เขียนให้อยู่ในรูปของการกระจายได้เท่าไหร่คะ ได้ เก้าร้อย บวก สิบ บวก แปด อันนี้ทดนะ ทด นักเรียนทดเอาไว้ ทีนี้โจทย์ข้อนี้ของเราก็คือ สองร้อยสามสิบห้า คูณกับ เก้าร้อยสิบแปด นักเรียนก็ลอกโจทย์ลงในช่องสี่เหลี่ยม สองร้อยสามสิบห้า คูณ เก้าร้อยสิบแปด ต่อมา อ่า พอเขียนตรงหลักแล้วใช่ไหมคะ ต่อมาบรรทัดนี้ บรรทัดแรกนะ เราจะได้ผลคูณของ แปด คูณกับ สองร้อยสามสิบห้า เริ่มคูณเลยก็คือนำ แปด ในหลักหน่วยคูณกับตัวตั้งทุกตัวใช่ไหมคะ แปด คูณ ห้า ได้ สี่ สิบ ใส่ศูนย์ทด สี่ แปด คูณ สาม แปด สาม ยี่สิบสี่ ทดอีก สี่ เป็น แปด ทด สอง แปด ไปคูณ สอง แปด สอง สิบหก ทดอีก สอง เป็น สิบแปด บรรทัดนี้นะคะ จบไปแล้วนะคะ หนึ่งบรรทัด บรรทัดนี้จะเป็นบรรทัดของการคูณหลักหน่วย ต่อไป บรรทัดต่อไป เป็นการคูณหลักสิบ บรรทัดที่สองนะคะ จะเกิดจาก สิบ ตัวนี้เห็นไหมที่เรากระจายออกมา สิบ นั่นก็คือ สิบ คูณกับอะไรคะ สองร้อยสามสิบห้า ฉะนั้นครูถามว่า สิบ มีศูนย์กี่ตัวคะ มีศูนย์หนึ่งตัว ให้เรานำศูนย์เติมเข้าไปก่อนเลย ต่อไปนำหนึ่งไปคูณตัวตั้งทุกตัว หนึ่งคูณห้าได้ ห้า หนึ่งคูณสามได้ สาม หนึ่งคูณสองได้ สอง จบไปแล้วนะคะ บรรทัดที่สองคือ บรรทัดหลักสิบ ก็คือ สิบ คูณกับ สองร้อยสามสิบห้า บรรทัดต่อไปบรรทัดที่สาม บรรทัดที่สาม บรรทัดนี้เกิดจากอะไร เกิดจาก เก้า เก้า ตัวนี้อยู่ในหลักอะไรคะ เก้าร้อย บรรทัดนี้นะคะจะเกิดจาก เก้าร้อย คูณกับ สองร้อยสามสิบห้า เก้าร้อยมีศูนย์กี่ตัวคะ เก้าร้อยมีศูนย์สองตัว หนูใส่ศูนย์ไปเลยสองตัว ทีนี้ต่อไป นำเก้าคูณตัวตั้งในแต่ละ ให้ครบทุกตัว เก้าคูณห้า ได้ เก้าห้าสี่สิบห้า ใส่ห้าทด สี่ อย่าหลงตัวทดนะคะ เก้าสามยี่สิบเจ็ด ทดอีกสี่เป็น สามสิบเอ็ด ใส่หนึ่งทด สาม ต่อไป เก้าสองสิบแปด ทดอีกสามเป็น ยี่สิบเอ็ด ใส่หนึ่งทดสอง นำมาเขียนได้เลย ทีนี้ การคูณสามหลักกับสามหลักใช่ไหมคะ เราจะได้ผลคูณทั้งหมด สามบรรทัด เสร็จแล้วเอาผลคูณทั้งสามบรรทัดนี้ค่ะ มารวมกัน ศูนย์บวกศูนย์บวกศูนย์ได้ ศูนย์ แปดบวกห้าได้ สิบสาม ใส่สามทด หนึ่ง ต่อไป หนึ่งบวกแปดได้เก้า เก้าบวกสาม สิบสอง บวกอีกห้าเป็น สิบเจ็ด ใส่เจ็ดทด หนึ่ง ต่อไป หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง สองบวกสอง ได้สี่ สี่บวกอีกหนึ่งเป็นห้า หนูก็นำมาเขียน หนึ่งมีตัวบวกไหม ไม่มี เขียนไว้เหมือนเดิม สองมีตัวบวกอีกไหม ไม่มี แสดงว่าข้อนี้ผลคูณของเราก็คือ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าร้อย สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบ นั่นเอง ทีนี้เรายังไม่เสร็จนะคะ เขาบอกว่าให้เราพิจารณาความสมเหตุสมผลด้วย นักเรียนลืมการประมาณค่าไปหรือยังคะ น่าจะยังนะ ทีนี้เราจะประมาณค่าเป็นจำนวนเต็มอะไรดี ประมาณครูเลือกการประมาณค่าเป็นจำนวนเต็มร้อยละกัน พิจารณาที่หลักสิบ หลักสิบของครูคือเลขสาม เลขสามให้ทำยังไง ให้ปัดทิ้ง แสดงว่าประมาณค่า สองร้อยสามสิบห้า ได้เท่าไหร่คะ ได้สองร้อย หนูก็นำมาเขียน ต่อมาประมาณค่าของ เก้าร้อยสิบแปด ประมาณค่าเป็นจำนวนเต็มร้อยเหมือนเดิม พิจารณาที่หลักสิบ หลักสิบของครูเป็นเลขหนึ่ง ให้เราปัดทิ้ง เก้าร้อยสิบแปด ประมาณค่าเป็นจำนวนเต็มร้อยได้เท่ากับ เก้าร้อย และนำ ที่เราประมาณค่าได้เนี่ยมาคูณกัน ก็คือนำสองร้อยคูณกับเก้าร้อย สองร้อยคูณเก้าร้อยได้เท่าไหร่คะ เก้าสองสิบแปด มีศูนย์สี่ตัว อย่าลืมใส่เครื่องหมายลูกน้ำนะคะ ได้หนึ่งแสนแปดหมื่น ทีนี้เราก็พิจารณาว่าคำตอบที่แท้จริงที่เราคำนวณได้เนี่ย กับคำตอบที่เราประมาณค่าเนี่ย มันสมเหตุสมผลไหมคะ คิดว่าสมเหตุสมผลไหม ครูคิดว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น กับ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบ เนี่ย มันเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลนะคะ ครูก็นำ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบ เนี่ยมาเขียน เพราะว่ามันเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผล เป็นผลคูณ เสร็จแล้วเราก็นำมาตอบเป็นเลขไทยสำหรับการบ้านวันนี้นะคะ ครูสั่งการบ้าน หน้าที่ แบบฝึกหัดเล่มขาวหน้าที่ ห้าสิบเอ็ด ถึง ห้าสิบสอง